สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนผังงานหรือ Flowchart นะคะ เรามารู้จักความหมายของผังงานกัน ผังงานก็คือแผนภาพที่มีการใช้สัญลักษณ์รูปภาพ และลูกศรที่แสดงถึงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม หรือระบบทีละขั้นตอน รวมไปถึงทิศทางการไหลของข้อมูลตั้งแต่แรกจนถึงผลลัพธ์ตามที่ต้องการ เรามาดูสัญลักษณ์ของการเขียนผังงานกัน สัญลักษณ์ก็มีประเภทว่าสัญลักษณ์เริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของผังงาน มีสัญลักษณ์การนำเข้าและการส่งออกข้อมูลทั่วไปนะคะ สัญลักษณ์การปฏิบัติงาน สัญลักษณ์การตัดสินใจ สัญลักษณ์ทิศทาง สัญลักษณ์เชื่อมจุดนะคะ เชื่อมต่อในหน้าเดียวกัน และก็เชื่อมต่อกระดาษนะคะ ประเภทของผังงานจะแบ่งออกเป็น2ประเภท คือผังงานระบบ และก็ผังงานแบบโปรแกรมนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนผังงานแบบลำดับขั้นตอนนะคะ จะเริ่มจากการแสดงขั้นตอนการทำงานที่เรียงกันไปเป็นขั้นตอนโดยไม่มีการข้ามขั้นและย้อนกลับไปตามคำสั่งที่ได้ทำไปแล้วนะคะ โดยเริ่มต้น แล้วก็มีการปฏิบัติงาน และก็มีการสิ้นสุดการงาน ต่อไปเป็นการเขียนผังงานแบบมีทางเลือกนะคะ เป็นโครงสร้างที่มีการตรวจสอบเงื่อนไข ให้โปรแกรมเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งจะใช้ความสัมพันธ์ทางตรรกะมาช่วยในการตัดสินใจ อย่างเช่นเริ่มต้นมาปฏิบัติงาน มีการตัดสินใจว่าใช่ ถ้าใช่ก็ปฏิบัติงานต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ปฏิบัติงาน และก็มีการสิ้นสุดการทำงาน การเขียนผังงานแบบทำซ้ำจะเป็นทำงานแบบเดียวกันซ้ำไปเรื่อยๆ ในขณะที่เป็นตามเงื่อนไขเป็นจริงจนกระทั่งถึงเงื่อนไขเป็นเท็จ จึงทำงานต่อไป เริ่มจากจุดเริ่มต้นปฏิบัติงาน เมื่อปฏิบัติงานถ้าไม่ใช่ก็มีการตัดสินใจ ถ้าใช่ ถ้าตัดสินใจใช่ก็คือสิ้นสุดนะคะ ประโยชน์ของผังงานจะช่วยในการลำดับขั้นตอนในการทำงานของโปรแกรม และสามารถนำไปเขียนโปรแกรมได้โดยไม่สับสนนะคะ ช่วยในการตรวจสอบและแก้ไขโปรแกรมได้ง่ายเมื่อกดข้อผิดพลาด ช่วยในการดัดแปลงแก้ไขทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ช่วยให้ผู้อื่นสามารถศึกษาการทำงานของโปรแกรมได้อย่างง่ายและรวดเร็วมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างการเขียนผังงานที่แสดงขั้นตอนการส่งจดหมายนะคะ เริ่มต้นจากจ่าหน้าซองจดหมาย พับจดหมาย ใส่จดหมายลงในซอง ปิดผนึกซองจดหมาย จะมีสแตมป์ไหม ถ้ามีก็ติดสแตมป์ ถ้าไม่มีก็ไปซื้อสแตมป์ก่อน แล้วมาติดสแตมป์ แล้วก็สิ้นสุดการทำงาน ตัวอย่างการเขียนผังงานที่แสดงวิธีการรับประทานยานะคะ ที่แบ่ง
ไปมาแต่ทีไปแห้งแล้ว
เป็นขนาดของการรับประทานตามอายุของผู้ทาน
คน
ซึ่งมีอายุมากกว่า 10 ปี ให้รับประทานครั้งละ 2 ช้อนชานะคะ อายุมากกว่า 3 ปีถึง 10 ปี รับประทานครั้งละ 1 ช้อนชา
แล้วมานั่งแล้วมันก็นอนพวกภาพนี้
อายุมากกว่า 1 ปีถึง 3 ปี รับประทานครั้งละครึ่งช้อนชา
เจ๋ง นอน
และเกิดถึง 1 ปีห้ามรับประทานนะคะ
เล่นน่ะ
นี้เป็นเงื่อนไขในการเขียนผังงานนี้นะคะ เริ่มต้นก็คือ มากกว่า 10 ปีก็รับประทานครั้งละ 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็อายุมากกว่า 3 ปีก็รับประทานครั้งละ 1 ช้อนชานะคะ อายุมากกว่า 1 ปีก็รับประทานครั้งละครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าไม่ใช่ก็คือห้ามรับประทาน แล้วก็จะมามีการสิ้นสุดผังงานเมื่อเสร็จสิ้นนะคะ เป็นตัวอย่างการหาพื้นที่สามเหลี่ยมจากผังงานนะคะ โดยจุดเริ่มต้นนะคะ รับค่าความยาวของฐาน รับค่าความสูง แล้วก็มีการคำนวณหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เท่ากับ 0.5 คูณฐานคูณสูง แล้วก็แสดงผลการหาพื้นที่และก็จบการทำงาน อันนี้เป็นใบงานการเขียนผังงานนะคะ ให้นักเรียนหลังจากที่นักเรียนศึกษาไปแล้วนะคะ นักเรียนลอง ทดสอบการเขียนผังงานตามรูปแบบนี้ดูนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเข้าใจมากขึ้น ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดู
อยากจะอาบน้ำมันก็มานอน
ที่คุณครูสอนมานะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งงานที่คุณครูมอบหมายนะคะ
บอกมันเองนะ
สวัสดีค่ะ